สวัสดีครับ ผมพีรพันธ์ครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม เป็นเกม Call of Duty Modern Warfare หนึ่ง เป็นเกมเก่า เอามาเล่าใหม่ ก็จะลองไปที่ด่าน Ghillied Up นะครับ ก็เป็น map ที่น่าสนใจในภาคนี้ ก็มันเป็น map ที่มีบั๊กอยู่ค่อนข้างมาก ก็จะมาลองดูว่าเราจะใช้บั๊กใน map นี้ให้เป็นประโยชน์ได้ยังไง ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ มันจะเป็นภารกิจซุ่มยิงครับในเกมนี้ใน map นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเอาบั๊กใน map นี้เนี่ย ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการซุ่มยิงได้ยังไงกันบ้างนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาลุยกัน แต่ว่าผมคงจะไม่ได้แปลภาษาอะไรให้ฟังมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่า ไหร่
Too much radiation. We'll have to go around.
เราจะเน้นภารกิจ เป็นหลัก
Follow me and keep low. Careful. There's pockets of radiation all over this area. If you absorb too much, you're a dead man. Move. Okay. Go. Bloody hell, the lookout's gonna see the body. Move up.
โอเค เราผ่านจุดที่ง่ายมาแล้วนะ ต่อไปมันก็จะ ยาก
On me. You hear that? Coast is clear. Our cover's blown!
ตรงนี้มันบั๊กออกมากันเต็มเลย <laughs> งงกันใหญ่เลย <laughs> เออผมกำลังดูว่าหมามันเนี่ยบางทีมันบั๊กเนี่ยหมามันไม่ออกมา แต่เดี๋ยวถ้าเราลงบันไดไปนะเดี๋ยวหมามากันเต็มเลยแบบลงบันไดก็ลงยากมันบั๊ก
Вражеские войска идут в открытию!
เห็นไหมครับ พอเราลงมาจากบันไดแล้วหมามาเต็มเลย
Позовите на помощь! Он ранен! Поубивайте этих гадов!
เนี่ยหมามันก็ไม่ยอมเข้ามาข้างในด้วย
Черт! У меня нет патронов! Перезаряжаю! Янти делают попытку! Получите!
All right, now you're just showing off. Let's go.
แล้วก็ต่อไปมันจะเป็นหน่วยลาดตระเวนข้าศึกมากันเป็นร้อยเลย จริงๆก็ไม่ถึงร้อยหรอกพูดเวอร์กันแหละให้มันดูแยะ แต่ผมลองเกียนมาทุกรูปแบบแล้ว เหมือนมันบังคับให้เล่นแบบนี้แบบเดียวมันเล่นอย่างอื่นไม่ได้ ก็ลองเกียนมาหลายวิธีแล้วไม่ได้ผล
Get down, now.
ทีนี้เราก็อยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วก็ให้หน่วยลาดตระเวนข้าศึกผ่านไปแล้วเราก็ต้องซุ่มก่อน
Easy, lad. There's too many of them. Let 'em go. Keep a low profile and hold your fire. Try to anticipate their paths. If you have to maneuver, do it slow and steady. No quick movements.
โอเค เราก็ผ่านตรงนี้ไปเดี๋ยวเราค่อยๆคลานไปสักแป๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อยลุกวิ่ง
Okay, let's move. Nice and slow.
วิ่ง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 ไปหลบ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 ชุบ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  ตรงนี้บางทีมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะบางทีมันวิ่งตามมาก็มี แต่ครั้งนี้โอเคว่ามันไม่มีใครวิ่งตามมาก็ถ้าแบบนี้ก็โอเค มั่นใจปลอดภัยแล้ว
Follow me.
เดี๋ยวรอมันขึ้น game save อ่าขึ้น game save แล้วไป
Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out. Let's move up for a better view.
คือถ้าคนอื่นจะเล่นเนี่ยคือเล่นแบบตามเนื้อเรื่องไปได้เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้แบบจะเล่นตามเนื้อเรื่องผมจะเล่นแบบ
Taking them out without alerting the rest isn't going to be easy, but then again, neither is sneaking past them.
จะเล่นจะเกรียน พูดง่ายๆ
Your call.
รีบวิ่งเลยครับ อันนี้โกยอย่างเดียวครับ
They're onto us! Open fire!
วิ่งอย่างเดียว วิ่งตีนวิดวิ่ง วิ่งสุดชีวิต ผมเคยเอาไอ้ปืนร้อยนัดมาใช้แล้ว คือมันกระสุนเยอะจริงอะแต่มันยิงไม่ค่อยโดน เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่ามันบั๊กยังไงตรงนี้ เนี่ยมันมาเป็นร้อยมันลุมยิงแม็กมิลแลนคนเดียวเลย เออแค่ยิงยังไงก็ยิงไม่โดนดูมันยิงเลย แบบ แล้วไอ้แม็กมิลแลนก็ยิง ยิงไม่โดนใครด้วย
Американцы делают попытку! Позовите на помощь! Он ранен!
ยังมีคน ไม่ตาย
The word stealth doesn't mean anything to you, does it? Move up.
ไอ้รถถังสี่คันเนี่ยทำลายทิ้งได้หมดนะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลาอยู่พอสมควรเดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำลายให้ดูเลยว่ามันทำลายได้ ทำลายได้หมดเลยสี่คัน วิ่งหาระเบิดกัน
Let's go.
พกระเบิดเยอะ ไอ้รถถังคันสุดท้ายเนี่ยบางทีใช้สิบสองลูกกว่าจะระเบิดได้
Move up.
ใช้เยอะมาก ถ้าโชคดีก็ใช้แค่แปด
This way. Let's go.
สงสัยจะสิบสองลูกรอบนี้ ไปละแปดสิบสองแน่นอนเลย รอบนี้น่าจะสิบสองลูก
Move out. On me.
อ่ารอบนี้เก้าลูก
Follow me. Follow me. Move up.
บางทีรถถังบางคันน่ะมันจะระเบิดแรงกว่ารถถังคันอื่นด้วยนะผมเคยขว้างระเบิดแล้วหนีออกมาไกลไม่พอแล้วรถถังระเบิดใส่ตาย
Move up.
บางทีมันระเบิดแรงกว่าคันอื่น เดี๋ยวมันมีระเบิดเหลืออีกประมาณสองลูกตอนนี้ระเบิดเรามีสองลูกขาดไปอีกสองลูกถึงจะได้เต็ม
Move up. Let's go.
โอเคระเบิดเราครบสี่ลูกแล้ว ตึ๊ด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 
Stay in the shadows.
Никто не видел, здесь бегают туристы. Слышал, украинцы вчера ночью потеряли пару своих возле плавательного
Are you daft? This way. Let's go.
ปิดงาน <laughs> ก็ตรงนี้มันเหมือนบังคับเหมือนเมื่อกี้ครับมันเล่นอย่างอื่นไม่ได้ ผมลองเกียนมาทุกรูปแบบแล้วทำยังไงก็เกียนไม่ได้ มันบังคับให้เล่นแบบ เดียว
Get ready to move on my signal. Stay right behind me. Hold. Okay. Go. Let's go.
ตรงนี้ตรงนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรครับเขาเล่นตามที่เนื้อเรื่องมันกำหนดไป ไม่ยากเท่าไหร่
There's a truck coming. We'll use it as cover. Keep moving. Just wait here a moment. When they leave, crawl out and stay low. Patience. Don't do anything stupid. Stand by. Stand by. Go. Ready? Go.
ต้องระวังคนซุ่มยิงข้าศึก
Hold fast. Beautiful. Move out.
ถ้าจะไม่เกียนก็ขึ้นบันไดแล้วก็ออกไปด้านหลัง ก็จะผ่านภารกิจนี้เลย แต่ว่าถ้าจะเกียนก็เนี่ยครับมีวิธีจริงๆก็เหมือนว่าเกมมันอยากให้เราเกียนแล้วแหละเพราะว่ามันมีอาวุธเตรียมให้เราเต็มไปหมดเลย ถ้ามันไม่อยากให้เราเกียนคงไม่เตรียมอาวุธให้เรา ตรวจสอบอาวุธก่อนโอเคอาวุธพร้อม
We've been spotted. Take them out.
ต้องพยายามยิงหมาให้ตายเร็วที่สุดครับ เพราะหมานี่เป็นปัญหามากเลย ปืนมันยิงทะลุกำแพงได้ครับไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างแล้ววันนี้ อ่าเอ้ย
That was close. You lead the German life, Lieutenant. Move.
เอออันนี้บางทีมันบั๊กนะครับเราฆ่ามันหมดแล้วแต่มันหมดไม่จริงนะเราต้อง เราต้องตรวจสอบก่อนว่ามัน มันบั๊กตัว unit ข้าศึกไว้หรือเปล่า วิธีตรวจสอบก็ไม่ยาก นี่อะไร นี่อาก้า อันนี้ไรเฟิลดาโกนอฟ คือถ้าเกิดมันมีมีตัวที่เป็นเป็นบั๊กอยู่อะถ้าเรายิงไปอย่างเงี้ยมันจะขึ้น ไอ้แม็กมิลแลนมันจะโวยวายอะ แต่ถ้ายิงไปแล้วอย่างเงี้ยไม่มี ไม่มีใครโวยวายอะไรก็แปลว่าโอเคมันไม่มีบั๊กข้าศึกตายหมดจริงๆ เอ่อ ตรงนี้มัน จะมีสาม รถจี๊ปสามคันที่ทำลายได้ไอ้พวกรถ ดี เอ็ม ซี กับรถถังมันทำลายไม่ได้ผมลองละ หาอะไรทำสนุกสนุกก็นี่ อาร์ พี จี ครับ อาร์ พี จี ก็น่าจะอันนี้ตายหมดแมปละ อยากจะยิงอยากจะขว้างระเบิดเล่นอยากจะทำอะไรก็ทำได้หมดไม่มีใครมายุ่งกับเราละเพราะว่ามันตายกันหมดแมปละ อยากจะยิงเล่นอยากทำอะไรก็ได้หมดครับเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่ละนี่อยู่คนเดียว อยากจะทำอะไรก็ตามสบายแล้วตอนนี้ อยากจะทำอะไรก็ตามสบาย หมาตรงนี้ผมลองเกียนละ มันเกียนไม่ได้ ผมพยายามหลายรอบแล้ว พยายามแล้วพยายามอีกมันเกียนไม่ได้ ก็เลยช่างมันเถอะเกียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาถึงจุดนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
Forward area clear.
ก็เดินไปให้มันครบตามเนื้อเรื่อง มีเฮลิคอปเตอร์บินผ่าน แต่ผมลองยิงมาละ ยิงยิงยังไงมันก็ไม่สนใจเรา ผมก็ ลองยิงมัน
Move up.
แล้วหลายรอบอะยิงจนหมดแม็ก ยิงสองแม็กสามแม็กมันก็ไม่มีใครสนใจ
Look at this place. fifty thousand people used to live in the city. Now it's a ghost town.
เนี่ยเดี๋ยวมีเฮลิคอปเตอร์บิน
Never seen anything like it.
มา ยิงได้ตามสบายครับไม่สนใจเรา เอ่อก็ถ้าใคร ติดตามดูก็ขอบคุณที่ติดตามดูนะครับ ผมเพิ่ง cast อันนี้เป็นครั้งที่สอง ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ